ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
อ้าวเฮ้ย แบบนี้ก็ได้หรอ ตำรวจลาวแจ้งนางบัว มือโหดลงมือทำร้ายนายจ้างไทยดับ บาเสียสติไปแล้ว เลยยังไม่จับส่งตัวให้ไทย ชาวลาวโวย ปลาเน่า1ตัว ทำลาวเสื่อมเสีย ล่าสุดได้มีการส่งสื่อไทยช่อง 8 เกาะติดในหมู่บ้านแล้ว ชาวลาวให้ความร่วมมืออย่างดีสำหรับความคืบหน้าคดีค่ะที่คุณยายคนไทยวัย 79 ปี อดีตครูค่ะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตคาบ้าน ต่อมาตำรวจค่ะได้มีการพุ่งเป้าไปที่ลูกจ้างสาวชาวลาว ชื่อว่านางสาวบัวศรีหาวงศ์หรือว่าจูนอายุ 25 ปี ที่ก็ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ก่อเหตุ เนื่องจากสาวลาวคนนี้มีประเด็นกับนายจ้างคนไทยมาก่อน ทั้งเรื่องเงินและปัญหาส่วนตัว ซึ่งก็มีความแค้นต่อครูเกษียณจนมีการลงมือก่อเหตุในบ้านพัก และก็พบข้อมูลยืนยันสาวลาวได้มีการหนีกลับไปสปป.ลาวแล้ว เตรียมประสานกระทรวงการต่างประเทศส่งผู้ร้ายข้ามแดน ต่อมาค่ะพบว่าทางสื่อลาวได้มีการออกมาจี้ให้ทางเจ้าหน้าที่ฝั่งลาว มีการออกมาขยับเรื่องนี้ เพื่อไม่ให้คนไทยเกิดการเข้าใจผิดว่าลาวเงียบไม่สนใจ โดยบอกว่าท่านวันทองกองมณี รัฐมนตรีป้องกันความสงบปพส.ยังไม่มีการเคลื่อนไหวความคืบหน้าการจับตัวผู้ต้องสงสัยสาวลาวอายุ 25 ปี ในคดีลงมือโหดนายจ้างคนไทยอายุ 79 ปี ที่ได้มีการหลบหนีเข้ามาฝั่งสปป.ลาวแล้ว ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปพส.จับตัวผู้ต้องสงสัยส่งตัวให้ทางเจ้าหน้าที่ไทยทำการสืบสวนสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมาย ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวให้ได้โดยไว พร้อมกับมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าสื่อไทยนำเสนอข่าวดังระดับประเทศ เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงของไทยและลาว คือจะประสานงานกันตามจับตัวผู้ต้องหาแล้ว แต่ทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของลาว คือยังไม่มีการออกมาชี้แจงความคืบหน้าของคดีว่าไปถึงไหนแล้ว ถ้าเราไม่นำเสนอข่าว คนไทยจะมองเราว่าเป็นยังไง ข้ามมาลาวแล้วแบบนี้ไม่มีการนำเสนอข่าว คนของเขาถูกคนของเรากระทำมาถึงลาวเงียบแบบนี้ไม่อายเขาหรือข่าวสดอยากให้คนไทยได้รู้ได้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวก็มีความสามารถออกมาชี้แจงนำเสนอความคืบหน้าของคดี ให้เขาได้รู้ให้เขาได้เห็นว่าตำรวจเราก็ดำเนินการไม่ใช่เงียบหมดทำให้เขาเห็นสิ และล่าสุดค่ะหลังจากที่เป็นประเด็นต่อมาข่าววันนี้วันที่ 24 มกราคม 2569 ทางเจ้าหน้าที่ฝั่งลาวค่ะก็มีการออกมาขยับรายงานความคืบหน้าในเรื่องนี้แล้วแต่ข้อมูลความคืบหน้านั้นคนไทยและก็ชาวลาวหลายคนได้ฟังต่างก็ต้องร้องอ้าวแบบนี้ก็ได้หรอเพราะว่าตำรวจลาวค่ะได้มีการออกมาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการจับตัวนางบัวสาวลาวที่มีการลงมือกับคนไทยเพราะตอนนี้นางบัวมีอาการบ้าเสียสติไปแล้วแถมตำรวจค่ะยังมีการสั่งให้ทุกคนในชุมชนทำการปิดข่าวอีกด้วยโดยสื่อข่าวสด Fresh News สื่อลาววันนี้ 24 มกราคม 2569 เมื่อเวลาประมาณ 11:24 น.ได้มีการรายงานว่าเมื่อวานนี้ 23 มกราคม 2026 ประชาชนแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจปพส.แขวงจำปาสักได้ไปจับตัวนางบัวผู้ก่อเหตุกระทำนายจ้างคนไทยเสียชีวิตประชาชนเห็นตำรวจเข้าไปอยู่ในบ้านของนางบัวประชาชนในบ้านหนองหอก็เลยมีการแจ้งทีมงานข่าวสดว่าตำรวจมาจับตัวไปแล้วแต่ที่จริงแล้วตำรวจมาเห็นว่านางบัวได้เสียสติไปแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วสืบสวนสอบสวนอะไรก็ไม่ได้ใจความแล้วก็เลยยังไม่ได้จับตัวไปกำลังรอเจ้าหน้าที่วิชาชีพเฉพาะทางด้านจิตเวชหรือเป็นบ้ามาให้การรักษาให้พูดคุยได้ใจความก็ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะบอกว่าผู้ต้องหาเสียสติแล้วพร้อมกับมีการระบุข้อมูลค่ะที่เป็นการตั้งข้อสงสัยว่าแต่เมื่อวานมีประชาชนได้เห็นว่ามีตำรวจเข้าไปในบ้านจริงคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวนางไปแล้วแต่สั่งให้ประชาชนในพื้นที่ปิดข่าวอันนี้ก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ออกมาชี้แจงทางเราได้มีการติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่สภ.บึงกุ่มแล้วเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยก็กำลังประสานและจะประสานทีมงานข่าวช่อง 8 ของไทยไปประจำจุดอยู่บ้านหนองหอเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักสปป.ลาวขอให้ทางเจ้าหน้าที่ปพส.แขวงจำปาสักออกมาแถลงข่าวก่อนนักข่าวช่อง 8 ของประเทศไทยจะเข้าไปหากเขาออกข่าวก่อนอายกันทั้งประเทศพร้อมกับมีการทิ้งท้ายว่าประชาชนลาวเราไปทำคนประเทศเขากลับมาบ้านตำรวจลาวปิดข่าวพร้อมระบุที่มาของข้อมูลค่ะบอกว่ามาจากประชาชนในบ้านหนองหอเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักประเทศลาวโดยก็มีชาวลาวค่ะเข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากเช่นปลาเน่าตัวหนึ่งชาวลาวอีกคนค่ะก็มีการแนะตำรวจลาวว่าจับเอาไปไว้ก่อนกลัวจะอาละวาดอีกชาวลาวอีกคนค่ะก็คิดว่านางบัวแกล้งบ้าโดยบอกว่ามันไม่ได้บ้าคนเป็นบ้าที่ไหนจะกลับมาบ้านตัวเองได้ถูกโอ้ยเนาะมันคิดว่ามันฉลาดหลายคิดว่าถ้ามันทำให้เป็นเหมือนคนบ้าแล้วตำรวจจะไม่จับมันความคิดของมันใครจะเชื่อมันทำบาปทำกรรมอะไรไว้มันรู้อยู่แก่ใจของมันเองทำผิดก็ต้องยอมรับจะมาแสดงทำไมจะมากลัวอะไรชาวลาวอีกคนค่ะก็มีการเหน็บเจ้าหน้าที่ลาวแรงว่าไม่ฉลาดมากก็ลาออกไปซะอีกคนบอกว่าเงิดเป็นบ้าก็ไม่กล้าจับแล้วชาวลาวอีกคนค่ะก็คิดเหมือนกันว่าคนเสียสติอะไร รู้ทางกลับบ้านได้ คนเสียสติเขาไม่รู้ทางจะไปไหนมาไหนด้วยซ้ำ อีกคนค่ะก็มีการย้ำถึงตำรวจลาวว่า นางบัวลาวไม่ได้บ้าหรอก แต่พี่น้องตำรวจเรานั้นบ้า ไม่ดูไทยเป็นแบบอย่าง บ้าไม่บ้า เขาก็จับไปก่อน มันเป็นคดีร้ายแรง ทำคนเสียชีวิต ไม่ใช่คดีขโมยไก่ขโมยเป็ดนะ โอ้ยงึดหลาย โดยก็ไม่รู้ว่าจากนี้ค่ะ ทางตำรวจลาวจะมีการแถลงชี้แจงได้ทันหรือไม่ เพราะพบว่าเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 23 มกราคม 2569 สื่อจากไทยช่อง 8 ค่ะ ได้มีการส่งทีมข่าวลงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พบพิรุธเพิ่มอีกค่ะ ซึ่งก็มีความสอดคล้องกับที่สื่อลาวค่ะมีการตั้งข้อสงสัย และทุกคนได้ฟังมาถึงจุดนี้ค่ะ ก็อาจจะคิดเหมือนกันไหมคะว่า นางบัวสาวลาวคนนี้อาจจะแกล้งบ้าหรือไม่ โดยสื่อของช่อง 8 ค่ะได้มีการรายงานว่าพบว่านางบัวได้มีการมาโผล่อยู่ที่ฝั่งลาวจริง มีการไปซื้อของที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้ข้อมูลมาจากแม่ค้าในแขวงจำปาสัก โดยเมื่อตอน 9 โมงกว่าๆของวันที่ 23 มกราคม นางบัวได้มีการข้ามช่องแม็กแล้วก็มาขึ้นรถที่หน้าร้าน ก่อนที่ไม่นานค่ะ ก็มีผู้สูงวัยคนหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อหรือว่าเป็นญาติของนางบัว มีการขับรถมารับ ซึ่งทำให้พิธีกรค่ะถึงกับมีการอุทานออกมาว่าไหนบอกว่าไม่ได้กลับบ้านนานแล้ว แสดงว่ายังมีญาติอยู่ แล้วก็มีการชี้เส้นทางว่าเป็นถนนที่มีการเชื่อมไปที่แขวงจำปาสัก แล้วก็มีการเชื่อมต่อไปที่เมืองปักเซ นางบัวถ้าข้ามมาแล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปได้ทุกที่ พร้อมกับมีการบอกว่านักข่าวค่ะได้มีการพูดคุยกับตำรวจของลาว โดยตำรวจของลาวบอกว่าคนผ่านบริเวณจุดนี้เป็นจำนวนมากจำไม่ได้ว่าใครผ่านมาบ้าง แต่ถ้ามีที่อยู่เดี๋ยวตามหาให้ได้ และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประสานผู้นำชุมชน และผู้นำแต่ละเมืองเพื่อติดตามหาตัวนางบัว ซึ่งต่อมาค่ะทางด้านของทีมข่าวช่อง 8 ก็ได้มีการไปพบกับแม่ค้าที่จำปาสักได้มีการเล่าให้ฟังว่า เรื่องข่าวนี้ยอมรับว่าตกใจมาก ชาวลาวก็มีการติดตามเรื่องนี้ พบว่ามีตำรวจไทยมาลงพื้นที่เก็บข้อมูลที่ตลาดแขวงจำปาสักแล้ว สะท้อนว่าตำรวจไทยไล่บีอย่างเต็มที่
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @shopsi.store หรือโทร 0942369493